สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2568 ดิฉัน นางสาวอัญชลี หนูนุ่มบรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานของพนักงานราชการตำแหน่งบรรณารักษ์ ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง เป็นอาคารเอกเทศที่ตั้งตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีผู้ปฏิบัติงานจำนวน 2 คน คือ นางสาวอัญชลี หนูนุ่มบรรณารักษ์ และนายพนม พนมรัตน์ พนักงานพิมพ์ระดับส4 ห้องสมุดเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ให้บริการระบบยืมคืนด้วยระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ มีสมาชิกทั้งหมด 1,902 คน มีผู้เข้ารับบริการเฉลี่ยวันละ 27 คน มีการจัดทำแผนงานการปฏิบัติงานตามนโยบายจุดเน้นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง เพื่อให้การขับเคลื่อนงานเป็นไปตามนโยบายและสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยเข้าร่วมประชุมวางแผนทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตังจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่ตอบสนองกับความต้องการของผู้รับบริการ และเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย ทุกเพศทุกวัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกับรถมินิโมบาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อสกร.ระดับตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน หมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ มุมสบายชายคา สกร.กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหมุนเวียนสื่อกับเครือข่าย สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองกันตัง โครงการ 70 พรรษา 70,000 เล่ม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีผู้เข้ารับบริการเกินเป้าหมายทุกกิจกรรม มีความพึงพอใจในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 90 ห้องสมุดจัดมุมให้บริการทั้งภายในและภายนอก จัดให้มีบรรยากาศดี สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดโปร่ง มีที่นั่งอ่านหนังสืออย่างเพียงพอ สิ่งอำนวยความสะดวกให้บริการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งมีการจัดทำป้ายแนะนำการเข้าใช้บริการ ภายในห้องสมุดอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้รับบริการ ข้าพเจ้าได้รับการพัฒนาจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานเครือข่าย ได้แก่ โครงการประชุมชี้แจงแนวทางการประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 วันที่ 3-4 กันยายน 2568 โรงแรมธรรมรินธนา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแนวทางการประกันคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 วันที่ 26-27 สิงหาคม 2568 ณ ซีซีรีสอร์ท อำเภอละงู จังหวัดสตูล เข้าร่วมสัมมนาการจัดทำมาตรฐานอาชีพและคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาบรรณารักษ์ ครั้งที่ 2 วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Meeting โครงการอบรมการจัดทำสื่อการเรียนรู้ STEM Education วันที่ 14-15 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ตัวชี้วัดที่ 3 การปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละและตั้งใจ วันที่ 13 กันยายน 2568 เข้าร่วมกิจกรรมงานสานสัมพันธ์ 23 ปี To be Number One จังหวัดตรัง และร่วมเดินขบวนพาเหรดรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ณ ที่ว่าการอำเภอย่านตาขาว วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นราชการที่ดี ณ ศาลาประชาคมอำเภอกันตัง วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ร่วมพิธีตักบาตร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาประชาคมอำเภอกันตัง โครงการค่ายอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด รุ่นที่ 6643 ต154 วันที่ 8-9 กรกฎาคม 2568 ณ ตรังอันดามันรีสอร์ท ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โครงการค่ายส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ Learn to Earn วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องประชุมคอซิมบี้ เทศบาลเมืองกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ตัวชี้วัดที่ 4 คุณภาพของผลงาน ผู้รับบริการที่เข้าร่วมกิจกรรมมีความสุข ส่งเสริมให้เกิดความสนใจและชื่นชอบในการอ่านจนกลายเป็นนิสัยที่ทำเป็นประจำและเห็นความสำคัญของการอ่าน สนับสนุนให้ผู้เรียนรู้จักการศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ด้วยตนเอง ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพึงพอใจเฉลี่ยร้อยละ 90 ตัวชี้วัดที่ 5 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงานและเสนอแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงานที่ดี จัดทำคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิตชื่อคลิป Happy Read Happy Learn อ่านสนุกสุขเรียนรู้ส่งประกวดระดับจังหวัดและได้รับการยกย่อง เชิดชูเกียรติเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมหรือทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ ด้านกตัญญู ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ